ทุกตัวนะครับลูกค้านะครับไม่ต้อง เอะใจนะครับเราขาย89 บาททุกตัวเลยนะครับทุกร้านเลยเอาครับร้านนี้นะครับเอาไปเลย 89 บาทนะครับที่อื่นไม่มีนะมีที่นี่ที่เดียวเราขาย89 บาทเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับ จากทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับ ก็คึกคักกันสุดๆเลยนะครับที่บริเวณโปรโมชั่น บันไดเลื่อนนะครับโปรโมชั่นแกรนด์ฮอลล์บันไดเลื่อน
ครับกางเกงขาสั้นกางเกงขายาว
ถูกสุดๆกับสินค้า
เราขาย89 บาทถูกมากนะถ้าถูกแล้วก็ถูกเลยครับ 89 บาทนะครับ
ทั้งร้าน 89 บาทนะครับก็เสียงโฆษกก็คึกคักกันสุดๆเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะพา
เชิญเลยนะครับโอกาสที่สวยงามนะ 89บาทนะครับหาโอกาสสวยงามเลือกซื้อเลือกดูได้นะครับ
ชม บรรยากาศนะครับของสินค้า 89บาททุกตัวเลยทุกชิ้นทุกอันที่อยู่ใน
วันนี้นะครับ เพิ่งลงนะครับเพิ่งลงเมื่อวานนี้นะครับ
บริเวณร้านอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นร้านที่ใหญ่มากนะครับเป็นสินค้าที่จัดรายการต่อจาก Export Grand Sale
89 บาทนะครับเอาไปเลยนะครับ ซื้อเลยนะ 89บาท นะครับหมดนะครับไปจนถึงวันที่18โอ้นะครับถึงจะหมดรายการนะครับหมดแล้วก็หมดเลยนะครับ
2021 นะครับ 89 บาทนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับที่ลูกค้าคึกคักกันสุดๆเลยนะครับ
เราขาย 89 บาทกระเป๋าฝั่งโน้นนะครับครับ
ผมก็โอ้
ท่านลูกค้ากระเป๋าฝั่งโน้นรองเท้าฝั่งโน้นนะครับ
เสียงพิธีกรนะครับ เดี๋ยวฝั่งนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเสียงพิธีกรไปทางนู้นตามหลังก็แล้วกันนะครับ
89บาทหมดทุกกันครับ รองเท้าใหญ่ก็ 89 นะครับ
กระเป๋าทั้งหมดที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็ราคา 89 บาทนะครับ ราคาถูกมากมายเลยนะครับ
เดี๋ยวลูกค้านั่นนี่ไอ้ถุงเท้าก็
เสียงพิธีกร นึกว่าแต่เสียงพิธีกรจะลดลงแล้วคงไม่ลดลงแล้วอันนี้ก็ 89 บาทนะครับ 89 บาททั้งหมดเลยนะครับ
ทาน 89 บาทเหมือนกันครับ 3 คู่นะ ถุงเท้ากีฬา 3 คู่89 เอาไปเลย 4คู่89 นะครับ
เดี๋ยวจะพาไปดู ทุกๆกระบาททุกชิ้นทุกๆอันเลยนะครับ 89 บาททั้งหมดเลยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวไม่บอกอยู่นะครับเชิญครับโอกาสเชิญงามครับ ขาย 89 หมดทุกตัวนะครับทางร้านเลยนะครับ
ตอนนี้คุณลูกค้าก็กำลังคึกคักกันนะครับนี่ 89 บาทนะฮะคุณลูกค้าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ
เอาลูกค้าไม่ต้อง รับเราขาย89 บาทหมดเลยถือมาบอกพนักงานของเรานะเอากี่ตัวจะเอาอะไรก็
ได้ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ 89 บาทนะครับดูบรรยากาศของอันนี้อะไรเอ่ย
เอาพร้อมกันเลยนะครับเอารองเท้าถุงเท้ากระเป๋า
อ๋อทิชชู
เสื้อผ้าก็เอาไปเล่ย
ไร้แกนนะครับ 89 บาทนะครับ 89 บาทนะฮะ
89 บาทเท่านั้นนะครับ 89 บาทเอาไปเลยนะครับ89 บาทนะครับอย่าลังเลใจนะลูกค้าเลยทั้งหมดแล้วก็หมดเลยนะครับ
ฝั่งนี้ก็ 89 บาทเช่นเดียวกันนะครับโอ้โห
เอาไม่ต้องแย่งกันมีเยอะนะครับมีเยอะมีเยอะมีเยอะนะเดี๋ยวก็ไปขึ้นมาอยู่ในกระเป๋าใต้หลังก็มี
คุณลูกค้าเยอะจริงๆนะครับนี่
นะครับ
89 บาทเท่านั้นนะครับกางเกงยีนก็ 89 บาท
89 บาททุกตัวนะครับ มี 8วันเท่านั้นนะครับ
นี่ก็ 89 บาทนะครับ 89 บาท 89บาทโอ้โห
วันนี้วันที่10 แล้วนะครับวันนี้ 18เราก็หมดรายการนะครับหมดแล้วก็หมดเลยนะครับ
กางเกงยีนก็ 89 บาทนะครับ 89 บาทโอ้โห
วันนั้น 89 บาททุกตัวนะครับลูกค้ากางเกงยีนขาสั้นกางเกงขายาวไม่ให้กดเห็นเรียกท่านก่อน
โฆษกก็สนุกเหลือเกินนะครับ
โอ้ย 89บาทนะครับท่านลูกค้ามาดูนี่
89 บาท 89 บาท
89 บาทเกงขาสั้นเกงยีนก็มีนะครับเราขาย89 บาทนะครับ
นะครับนี่บรรยากาศสนุกสนานมากเลยนะครับ
เบอร์นะครับโอกาสที่สวยงามนะครับ
ดูฝั่งนี้ทุกอย่างก็ 89 บาทเช่นเดียวกันนะครับ
ที่แขนตรงนี้ก็ 89บาทนะทุกตัวนะครับ
เนี่ยผ้าขนหนูก็
ครับ 89บาทนี่ก็บาทนี่ก็ 89 บาทนะครับลูกค้าครับ
89 บาทนะครับผ้าขนหนู 89 บาท
รับการเราก็89บาทเท่านั้นเลยครับกระดาษเช็ดตัวก็89 บาทนะ
แล้วก็ พรมเช็ดเท้าก็ 89 บาทฝั่งนี้ก็ 89 บาทนะครับนี่
ครับลูกค้าเราขาย 89 บาทหมดเลยนะครับ
ราคาเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ
เลยนะครับ
89 บาท
89 บาทนะครับถ้าเช็ดตัวอยู่ฝั่งโน้นนะครับ
ก็เรียนเชิญนะคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วก็ตามเสียงตามสายกันมาเลยนะครับนี
89 บาทนะครับถ้าหมดแล้วหมดเลยนะครั่บเลยนะครับ
อยู่ทางบ้านได้ยินเสียงแล้วนะตามมาเลยนะครับ
โอกาสที่งามนะครับ
ที่
89บาทนะครับ
บริเวณโปรโมชั่นแกรนด์ฮอลล์บันไดเลื่อนของทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์รองเท้าก็ 89 บาทนะครับนี่นะครับนะก็มี
หมอนก็ 89 บาทนะครับ รองเท้าแตะก็ 89 บาทนะครับ กระเป๋าฝั่งโน้นนะกระเป๋าก็ 89บาทนะครับลูกค้าครับ
โฆษก ประจำอยู่เลย
เชิญเลยนะครับโอกาสที่งามนะครับ
โฆษกประจำอยู่แล้วนี่ผ้าใบนี่2 คู่ 89 บาทอ๋อนะครับ
อย่ารังเลใจนะครับ
ผ้าใบคุณน้องคุณหนูนะฮะนี่
ถ้าเก็บหมดแล้ว
2 คู่ 89 บาทเห็นไหมนี่โอ้โห
หมดเลยไอ้เป็นแพ็คมี ไปเลยนะครับนับตามนั้นเลยครับคู่ครับ
นะครับนะอ๋อ นี่ ผ้าใบ2 คู่ 89 บาทสนับเข่า2ชิ้น 89 บาทนะครับถูกจริงๆนะครับที่บริเวณตรงนี้นะครับ
30 คู่ 89 บาทนะครับ ไอ้รองเท้ากีฬามีนะครับ
จากวันนี้ถึงวันที่ 18 กรกฎาคม
ถุงเท้านะถุงเท้ากีฬา
2564 เท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าที่ติดตามชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็เรียนเชิญนะครับที่บริเวณโปรโมชั่นแกรนด์ฮอลล์บันไดเลื่อนนะครับนี่
3 คู่ 89 บาทนะครับหารเอานะครับตกคู่เท่าไหร่ไม่ว่านะครับ แต่ว่าช่วงกล้านี่ครับเอาเลยนะครับ 89 บาทเอาหมดแล้วหมดเลยครับเหลือ 8 อันเท่านั้นจะหมดรายการนะครับวันนี้วันที่ 10แล้วนะครับวันนี้ 18นี่หมดรายการครับ
อันนี้ก็ 89 นะครับนี่ก็ 89 นะครับนี่ 89 บาททั้งนั้นเลยนะครับ นะ 89 นะครับ 89 คึกคักกันสุดๆเลยนะครับ
จะขายไปถึงวันที่ 18 นะครับ 89 บาทนะครับ
89 บาทนะครับ ถึงวันที่ 18 กรกฎาคมนี้เท่านั้นเองนะครับเรียนเชิญนะคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะครับเรียนเชิญนะครับขอบคุณครับ
แจ้งเชิญเลยครับขายวันที่18 นะครับวันที่ 18แล้วก็หมดรายการนะครับวันนี้เช้าหมดแล้วหมดแล้วนะท่านลูกค้า ไม่ยื่นน้ำมันนะ ไม่ยื่นน้ำมันนี้เชิญเลยนะครับ89 บาททุกตัวนะท่านลูกค้าโอ้โหถูกมากเลยนะครับ มาช้อปปิ้งที่ Taweekit Supercenter นะครับ